สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ 5 พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ เมืองกำแพงเพชรวันที่ 25 สิงหาคม รัตนโกสินทร์ศก 125 ข้าพระพุทธเจ้านายชิดมหาดเล็กเวนเดชหลานพระยาประธานนคโรไทย จางวางเมืองอุทัยธานีเดิมได้รับราชการในกระทรวงมหาดไทยเป็นตำแหน่งในอำเภออยู่มณฑลนครชัยศรีข้าพระพุทธเจ้าป่วยเจ็บทุพพลภาพจึงกราบถวายบังคมลาออกจากหน้าที่ราชการขึ้นมารักษาตัวอยู่บ้านภรรยาที่เมืองกำแพงเพชรข้าพระพุทธเจ้าได้สืบเสาะหาพระพิมพ์ ของโบราณซึ่งมีผู้ขุดค้นได้ในเมืองกำแพงเพชรนี้ได้ไว้หลายอย่างพร้อมกัน พิมพ์แบบทำพระหนึ่งแบบขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ข้าพระพุทธเจ้าได้สืบถามผู้เฒ่าผู้แก่ถึงตำนานพระพิมพ์เหล่านี้อันเป็นที่เชื่อถือกันในแขวงเมืองกำแพงเพชรสืบมาแต่ก่อน ได้ความว่าพระพิมพ์เมืองกำแพงเพชรนี้มีมหาชนเป็นอันมากนิยมนับถือลือชามาช้านานว่ามีคุณานิสงส์แก่ผู้สักการะบูชาในปัจจุบันหรือมีอานุภาพทำให้สำเร็จผลความปรารถนาแห่งผู้สักการะบูชา ด้วยอเนกประการ สันฐานของพระพุทธรูปพิมพ์นี้ตามที่มีผู้ได้พบเห็นแล้วมี3อย่างคือพระลีลาศที่เรียกว่าพระเดินอย่างหนึ่งพระยืนอย่างหนึ่งพระนั่งสมาธิอย่างหนึ่งวัตถุที่ทำเป็นองค์พระต่างกันเป็น4อย่างคือดีบุกหรือตะกั่วอย่างหนึ่งว่านอย่างหนึ่งเกสรอย่างหนึ่งดินอย่างหนึ่งพระพิมพ์นี้ครั้งแรกที่มหาชนจะได้พบเห็นนั้นได้ในเจดีย์วัดพระธาตุฝั่งตะวันตกเป็นเดิมและการที่สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นนั้นตามสามัญนิยมว่าณกาลครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานแล้ว มีพระบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่งพระนามว่าพระยาศรีธรรมาโศกราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ทรงมหิทธิเดชานุภาพแผ่ไปในทิศานุทิศตลอดจนถึงทวีปลังกาทรงอนุสรณ์คำหนึ่งในการสถาปนูปถัมภกพระพุทธศาสนาเพื่อให้แผ่ไพศาลยิ่งขึ้นจึงเสด็จสู่ลังกาทวีปรวบรวมพระบรมธาตุสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาสร้างเจดีย์บรรจุไว้ในคำกล่าวว่าแควน้ำปิงและน้ำยมเป็นต้น เป็นจำนวนพระเจดีย์ 84,000 องค์ ครั้งนั้นพระฤาษีจึงได้กระทำพิธีสร้างพระพิมพ์เหล่านี้ถวายแก่พระยาศรีธรรมาโศกราชเป็นการอุปการะในพระพุทธศาสนา ครั้งแรกที่จะได้พบพระเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุและพระพิมพ์เหล่านี้เดิมณปีระกาเอกศกจุลศักราช 1221 ในวงเล็บนับโดยลำดับปีมาถึงศกนี้ 58 ปี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆังกรุงเทพมหานครขึ้นมาเยี่ยมญาติณเมืองกำแพงเพชรนี้ได้อ่านแผ่นศิลาจารึกอักษรไทยโบราณ ที่ประดิษฐานอยู่ณพระอุโบสถวัดเสด็จได้ความว่ามีเจดีย์โบราณบรรจุพระบรมธาตุอยู่น้ำปิงตะวันตกตรงหน้าเมืองเก่าข้ามสามองค์ ขณะนั้นพระยากำแพงวงเล็บน้อยผู้ว่าราชการเมืองได้จัดการค้นคว้าพบวัดและเจดีย์สมตามอักษรในแผ่นศิลา จึงป่าวร้องบอกบุญราษฎรช่วยกันแผ้วถางและปฏิสังขรณ์ขึ้นเจดีย์ที่ค้นพบเดิมมี3องค์องค์ใหญ่ซึ่งบรรจุพระบรมธาตุอยู่กลางชำรุดบ้างทั้ง3องค์ภายหลังพระยากำแพงอ่องเป็นผู้ว่าราชการเมืองแชงพอกะเหรี่ยงที่ราษฎรเรียกว่าพระยาตะกาได้ขออนุญาตรื้อพระเจดีย์3องค์นี้ทำใหม่รวมเป็นองค์เดียวขณะที่รื้อพระเจดีย์3องค์นั้นได้พบตรุพระพุทธรูปพิมพ์ และลานเงินจารึกอักษรขอมกล่าวตำนานการสร้างพระพิมพ์และลักษณะการสักการะบูชาด้วยประการต่างๆพระพิมพ์ชนิดนี้มีผู้ขุดค้นได้ที่เมืองสรรคบุรีครั้งหนึ่ง แต่หามีแผ่นลานเงินไม่แผ่นลานเงินตำนานนี้กล่าวว่ามีเฉพาะแต่ในพระเจดีย์วัดพระธาตุฝั่งน้ำปิงตะวันตกแห่งเดียวมีสำเนาที่ผู้อื่นเขียนไว้ดังนี้ ตำนาน ตำบลเมืองพิษณุโลกเมืองกำแพงเพชรเมืองพิชัยสงครามเมืองพิจิตรเมืองสุพรรณว่ายังมีฤาษี11ตนฤาษีเป็นใหญ่3ตน ตนหนึ่งฤาษีพิลาไลยตนหนึ่งฤาษีตาไฟตนหนึ่งฤาษีตางัวเป็นประธานแก่ฤาษีทั้งหลายจึงปรึกษากันว่าเราท่านทั้งนี้จะเอาอันใดให้แก่พระศรีธรรมาโศกราชฤาษีทั้งสามจึงว่าแก่ฤาษีทั้งปวงว่า เราจะทำด้วยฤทธิ์ทำด้วยเครื่องประดิษฐานเงินทองไว้ชนี้ฉลองพระองค์ จึงทำเป็นเมฆพัดอุทุมพรเป็นมฤตพิษอายุวัฒนะพระฤาษี ประดิษฐานไว้ในถ้ำเหวใหญ่น้อย เป็นอานุภาพแก่มนุษย์ทั้งหลาย สมณชีพราหมณาจารย์เจ้าไปถ้วน 5,000 พรรษา พระฤาษีองค์หนึ่งจึงว่าแก่ฤาษีทั้งปวงว่าท่านจงไปเอาว่านทั้งหลายอันมีฤทธิ์เอามาสัก 1,000 เก็บเอาเกสรไม้อันวิเศษที่มีกฤษณาเป็นอาทิให้ได้ 1,000 ครั้นเสร็จแล้วฤาษีจึงป่าวร้องเทวดาทั้งปวงให้ช่วยกันบดยาทำเป็นพระพิมพ์ไว้สถานหนึ่งทำเป็นเมฆพัดสถานหนึ่งฤาษีทั้งสามองค์นั้นจึงบังคับฤาษีทั้งปวงให้เอาว่านทำเป็นผง เป็นก้อนประดิษฐานด้วยมนต์คาถาทั้งปวงให้ประสิทธิ์ทุกอันจึงให้ฤาษีทั้งนั้นเอาเกสรและว่านมาผสมกันดีเป็นพระให้ประสิทธิ์แล้วด้วยนวหรคุณ ประดิษฐานไว้บนเจดีย์อันหนึ่งถ้าผู้ใดให้ถวายพระพรแล้วจึงเอาไว้ใช้ตามอานุภาพเถิดให้ระลึกถึงคุณพระฤาษีที่ทำไว้นั้นเถิดฤาษีไว้อุปเทศดังนี้ แม้อันตรายสักเท่าใดก็ดีให้นิมนต์พระใส่ศีรษะอันตรายทั้งปวงหายสิ้นแล ถ้าจะเข้าการณรงค์สงครามให้เอาพระใส่น้ำมันหอมเข้าด้วยนวหรคุณแล้วเอาใส่ผมศักดิ์สิทธิ์ความปรารถนาถ้าผู้ใดจะประสิทธิ์แก่หอกดาบสัตราวุธทั้งปวงเอาพระสงฆ์น้ำหอมแล้วเสกด้วยอิติปิโส พระกุรติเสก3 ที 7 ทีแล้วใส่ขันสำริดพิสถานตามความปรารถนาเถิด ถ้าผู้ใดจะใคร่มาตุคามเอาพระสงฆ์น้ำมันหอมใส่ใบพลูทาประสิทธิ์แก่คนทั้งหลาย ถ้าจะสง่าเจรจาให้คนกลัวเกรง เอาใส่น้ำมันหอมหุงขี้ผึ้งเสกด้วยนวหรคุณ7 ทีถ้าจะค้าขายก็ดีมีที่ไปทางบกทางเรือก็ดีให้นมัสการด้วยพาหุงแล้ว เอาพระสงฆ์น้ำหอมเสกด้วยพระพุทธคุณอิติปิโสภกุรติเสก7 ทีประสิทธิ์แก่คนทั้งหลายแล ถ้าจะไม่สวัสดีสถาพรทุกอันให้เอาดอกไม้ดอกบัวบูชาทุกวันจะปรารถนาอันใดก็ได้ทุกประการแลถ้าผู้ใดพบพระเกศรก็ดีพระว่านก็ดีพระปรอทก็ดี ก็เหมือนกันอย่าได้ประมาทเลยอานุภาพดังกำแพงล้อมกันภัยแก่ผู้นั้นถ้าจะให้ความสูญเอาพระสงฆ์น้ำหอมเอาได้11 เส้นชุบน้ำมันหอมและทำไส้เทียนตามถวายพระแล้วพิสถานตามความปรารถนาเถิดถ้าผู้ใดจะสระหัวให้เขียนยันนี้ใส่ไส้เทียนเถิด ค่ะในจดหมายฉบับนี้มีเขียนรูปยันมาด้วยนะคะ แล้วว่านะโมไปจนจบแล้วว่าพาหุง แล้วว่าอิติปิโสกการะ มหาเชยยังมังคลังแล้วว่าพระเจ้าทั้ง16พระองค์เอาทั้งคู่กิริมิธิกุรุมุทุกรมทะเกเรเมเทตามแต่เสกเถิด3 ที 7 ทีวิเศษนัก ถ้าได้รู้พระคาถานี้แล้วอย่ากลัวอันใดเลยท่านตีข้าวไว้ควรเมืองจะไปรบศึกก็คุ้มได้สารพัดศัตรูแลข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระราชทานคัดต่อมาดังนี้ ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายชิด ขากลับลงเรือชะล่าล่องไปขึ้นท้ายเมืองใหม่เดินขึ้นมาจนถึงพลับพลาที่เมืองใหม่นี้มีถนนสองสายยาวขึ้นมาตามลำน้ำเคียงกันขึ้นมา สายหนึ่งอยู่ริมน้ำสายหนึ่งอยู่บนดอนแต่ถึงสายริมน้ำหน้าน้ำก็ไม่ท่วมบ้านเรือนก็เป็นอย่างลักษณะถนนบ้านหม้อเมืองเพชรบุรีหรือถนนบางกอกอย่างเก่าไม่ใช่ถนนเสาชิงช้าผู้คนก็แน่นหนาอยู่มาแต่ท้ายเมืองถึงพลับพลาประมาณ20เส้นเศษวันนี้ถ่ายรูปได้มากแต่สนุกเพราะได้เปลี่ยนแว่นเปลี่ยนทำนองถ่าย และถ่ายง่ายไม่เหมือนถ่ายในป่า2 วันมาแล้วซึ่งยังไม่เคยถ่ายเลยล้างรูปไว้แต่กระจกใหญ่ จะล้างหมดกลัวแห้งไม่ทันวันนี้ได้ตัดผม ตามพระเทพาภรณ์ขึ้นมาจากบางกอกโดยทางรถไฟแล้วลงเรือมาแต่นครสวรรค์เพราะหาเวลาตัดไม่ได้ วันที่ 26 หมายจะยังไม่ตื่นแต่หมาเข้าไปปลุก2 โมงเศษกินข้าวแล้วออกไปแจกของให้ผู้ที่มาเลี้ยงดูและรับทั้งผู้หญิงผู้ชายหลวงพิพิธอภัยผู้ช่วยซึ่งเป็นบุตรพระยากำแพงอ้นนำดาบฝักทองซึ่งพระพุทธยอดฟ้าพระราชทานพระยากำแพงนุชเป็นบำเหน็จมือเมื่อไปทับแขกแล้วตกมาแก่พระยากำแพงนาค ซึ่งเป็นสามีแพงบุตรีพระยากำแพงนุชบุตรพระยากำแพงนุชและแพงภรรยาได้เป็นผู้ว่าราชการเมืองกำแพงต่อมา4 คนคือพระยากำแพงบัวพระยากำแพงเถินพระยากำแพงน้อยพระยากำแพงเกิดได้รับดาบเล่มนี้ต่อๆกันมาครั้นพระยากำแพงเกิดถึงอนิจกรรมผู้อื่นนอกจากตระกูลนี้มาเป็นพระยากำแพงหลายคนดาบตกอยู่แก่นายอ้นบุตรพระยากำแพงเกิด ซึ่งเป็นบิดาหลวงพิพิธอภัย ภายหลังนายอ้นได้เป็นพระยากำแพงครั้นพระยากำแพงอ้น ถึงแก่กรรมดาบจึงตกอยู่กับหลวงพิพิธอภัยบุตรผู้นำมาให้นี้ พิเคราะห์ดูก็เห็นจะเป็นดาบพระราชทานจริงเห็นว่าเมืองกำแพงเพชรยังไม่มีพระแสงสำหรับเมืองเช่นแควใหญ่ไม่ได้เตรียมมาจึงได้มอบดาบเล่มนี้ไว้เป็นพระแสงสำหรับเมืองให้ผู้ว่าราชการรักษาไว้สำหรับใช้ในการพระราชพิธี ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ